สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Samuel Gadgets Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เกี่ยวกับการที่ผมใช้ Mi Band สี่ นะครับ กับ Mi Band หก นะครับ ว่าอะไรคือสิ่งที่ผมอยากเปลี่ยนนะครับ มาเป็นรุ่นที่ดีขึ้นนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยครับ กล่องด้านซ้ายนะครับ เป็น Mi Band สี่ นะครับ ส่วนกล่องด้านขวาเป็น Mi Band หก ครับ โอเค มาเริ่มกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ กล่องดีไซน์คล้ายๆเหมือนเดิมนะครับ กล่องด้านข้าง อ่า ดูซิมีอะไรเปลี่ยนนะครับ อันนี้คือกล่องที่มาแรกๆนะครับ ของผมเวอร์ชันจีนนะครับ โอเค หลักๆก็ดูยากเหมือนกันนะครับเนี่ยมีว่ายน้ำนะครับ โอ้โอเค หลักอันนี้ดูเรียบมากขึ้นนะครับ ด้านหลังยังมีความเหมือนเดิมไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ โอเค เรามาดูนาฬิกากันเลยครับ ตัวนี้คือจะเห็นเลยว่าหน้าจอมันใหญ่มากขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นแบบชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ผมจะเล่าสเปคให้คร่าวๆนะครับ ว่าหน้าจอนะครับ มีขนาด Mi Band สี่ นะครับ มีขนาด ศูนย์จุดเก้าห้า นิ้วนะครับ แต่ Mi Band หก นะครับ ใหญ่กว่า Mi Band ห้า นะครับ Mi Band ห้า หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ แต่ Mi Band หก นะครับ หนึ่งจุดห้าหก นิ้วนะครับ เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างถือว่าเกือบใหญ่ที่สุดในตลาดนะครับ ฟีเจอร์หลักๆนะครับ ที่คนชอบมากๆคือค่า spo นะครับ คือค่าที่วัดว่าเรามีออกซิเจนเท่าไหร่นะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมชอบใช้คือค่าความเครียดนะครับ ที่สามารถเช็คได้นะครับ หลักๆที่พัฒนาคือกีฬามากขึ้นจาก หก เป็น สามสิบ นะครับ กันน้ำเท่าเดิมครับ ฟีเจอร์นอนหลับจะดีขึ้นนะครับ คือ การที่เรา สามารถเช็คออกซิเจนได้นะว่าเราหายใจได้ดีขึ้นไหม เรามีช่วงไหนที่ติดขัดมากไหม อันนี้คือผมเปิดสดเลยนะครับว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือหน้าจอนะครับที่แตกต่างไปนะครับ เป็นทัชสกรีนมากขึ้นนะครับ หลักๆก็มีออกกำลังกาย สามสิบ นะครับ สามสิบ ชนิดนะครับ แล้วก็มีหน้าปัดที่กว้างขึ้น มีการวัดหัวใจความเครียดนะครับ อัตราการเต้นหัวใจนะครับ ได้แม่นยำยิ่งขึ้นครับ ตอนนี้ก็ผมจะ เดี๋ยวผมจะแนบสเปคนะครับต่างๆนานานะครับ แล้วก็ข้อมูลการซื้อนะครับ ว่าผมซื้อจากที่ไหนผมจะแนบไว้ในคำอธิบายด้วยนะครับ อันนี้คือการรีวิวคร่าวๆที่ผมชอบและพัฒนาขึ้นมานะครับ ขอไว้สำหรับเสียงนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้า คนไหนอยากให้รีวิวอะไรก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวตามนะครับผม ก็แนะนำให้ซื้อรุ่นหกไปเลยครับ เพราะว่ารุ่นหกมีการใช้งานที่ดีกว่านะครับ และทันสมัยมากกว่า ดู ตามเทรนด์นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ คลิปจะมาวันทุกพฤหัสตอน เก้าโมงตรงครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ